สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ You Win I Win Official วันนี้เราจะมาดูข่าวกุนซือคนใดที่มีสิทธิ์จะโดนเด้งสูงมาก ในช่วงปลายปีถือเป็นช่วงที่แสนวุ่นวายสำหรับสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเฉพาะการมีโปรแกรมที่จะต้องลงแข่งแบบแน่นเอียด รวมถึงเกมในช่วงเทศกาลสำคัญ ซึ่งทุกทีมแทบไม่มีเวลาหายใจที่สำคัญ ผลการแข่งขันอาจจะส่งผลต่อผู้จัดการทีมบางคนได้เลยทีเดียว ก่อนหน้านี้สตีฟ คูเปอร์และพอล เฮกกิงบอททอมก็กลายเป็นผู้จัดการทีมที่ว่างงานไปเรียบร้อย หลังโดนเจ้าหมาป่านอตติงแฮมฟอเรสต์กับดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสั่งดาบเด้งกลางอากาศตามลำดับ และสำหรับในตอนนี้มี 4 กุนซือที่กำลังอยู่ในกระแสจะโดนเด้ง โดยเฉพาะในช่วงปลายปีที่มีโปรแกรมการแข่งขันแบบแข่งเพียบ งานนี้บอกเลยว่าหากพวกเขาทำผลงานพลาด ไม่สามารถเก็บผลการแข่งขันได้อย่างที่เหมาะสม โอกาสที่จะโดนยื่นซองขาวเป็นของขวัญส่งท้ายปลายปีต้อนรับปีใหม่ก็มีสูงเลยทีเดียว คนแรก เอริก เทนฮาก ต้องบอกว่าฤดูกาลที่ 2 ในการทำงานของเอริก เทนฮากเป็นเรื่องที่สุดแสนลำบาก หลังจากที่นำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์คาราบาวครับ พร้อมกับจบท็อป 4 ในเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ตอนนี้ผลงานของทีมกลับตาลปัตรแบบหน้ามือเป็นหลังเท้า โดยผลงานเกมในลีกก็น่าผิดหวังมากๆ เพราะตอนนี้พวกเขารั้งอันดับที่ 7 มี 28 คะแนน ห่างจากท็อป 4 6 คะแนน และห่างจากอาร์เซนอลจ่าฝูง 11 คะแนน แถมยังแพ้ในลีกไปถึง 7 เกมแล้ว นอกจากนี้ผีแดงยังร่วงตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วย จริงๆ แล้วสถานการณ์ของเอริก เทนฮากค่อนข้างสุ่มเสี่ยงจะตกงานมากๆ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เพราะหลังจากแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกอดเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกบิ๊กเอียร์ พวกเขายังต้องทำศึกแดงเดือดที่สนามแอนฟิลด์อีกด้วย อย่างไรก็ตามผลงานการวางแท็กติกรถบัสของนายใหญ่ชาวดัตช์ทำให้ผีแดงคว้า1แต้มกลับบ้านแบบพลิกความคาดหมาย และนั่นทำให้เทนฮากยังหายใจทั่วท้องสักพักใหญ่ แต่ก็ใช่ว่าเขาจะหายใจได้สบายสักทีเดียว เนื่องจาก 3 เกมต่อไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แก่การบุกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ด จากนั้นจะต้องเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับทีมฟอร์มร้อนแรงอย่างแอสตันวิลล่า ตามด้วยเกมส่งท้ายปลายปีต้อนรับปีใหม่ปะทะกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ คนที่ 2 แวงซองกอมปานี ผลงานในการนำเบิร์นลี่คว้าแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษจนคว้าตัวไปเล่นในศึกพรีเมียร์ลีก ส่งผลให้แวงซองกอมปานีให้กลายเป็นทายาทของเป๊ป กวาร์ดิโอลาในการกุมศึกบังเหียนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในอนาคต แต่อย่างไรก็ตามทุกอย่างตอนนี้ได้พลิกผันไปแล้ว เพราะผลงานของเบิร์นลี่ในฤดูกาลแรกบนลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีไม่น่าอภิรมย์เลยจริงๆ โดยปัจจุบันทีมกำลังกระเสือกกระสนดิ้นรนการหนีตกชั้นแบบเลือดตาแทบกระเด็น สถานการณ์ในตอนนี้เบิร์นลีย์รั้งอันดับที่ 2 จากท้ายตารางพร้อมสถิติน่าทึ่งโดยการเก็บชัยชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 13 เกม มีเพียง 8 คะแนนเท่ากับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด โดยโปรแกรมของพวกเขาต้องบอกว่าค่อนข้างเหนื่อยจริงๆ เพราะต้องพบกับฟูแล่มและรับมือกับลิเวอร์พูลตามด้วยเยือนแอสตันวิลล่าเห็นแบบนี้แล้วต้องบอกเลยว่าโอกาสที่จะรอดค่อนข้างยากเหลือเกิน คนที่ 3 รอย ฮอดสัน หลังจากที่อำลาคริสตัลพาเลซไปเมื่อปี 2021 รอย ฮอดสันก็กลับมาคุมทีมอีกครั้งเพื่อช่วยให้ทีมอยู่รอดปลอดภัยในลีกสูงสุดจากเมืองผู้ดี หลังจากนั้นปู่รอยก็ตกลงที่จะอยู่กับคริสตัลพาเลซต่อไป อย่างไรก็ตามทุกอย่างไม่ได้สวยหรูเหมือนเดิมอีกแล้ว โดยสำหรับตอนนี้พาเลซรั้งอยู่อันดับที่ 15 โดยเชื่อหรือไม่ว่าทีมที่ยิงประตูได้น้อยกว่าพวกเขามีแค่เบิร์นลีย์กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 2 ทีมท้ายตาราง นั่นแสดงให้เห็นว่าเกมรุกของพวกเขามันน่าผิดหวังสิ้นดี ฉะนั้นถ้าหากช่วงคริสต์มาสไปจนถึงสิ้นปี ผลงานของทีมยังไม่กระเตื้อง งานนี้มีแววว่าคงเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งแน่ๆ เพราะแววๆมาว่าบอร์ดบริหารคงพร้อมที่จะแยกทางกับรอยฮอดสันแน่นอน เพราะถ้าหากยังขืนใช้งานต่อไปทีมอาจเกิดหายนะมากกว่านี้ และคนสุดท้ายมาริซิโอ โปเชติโนสำหรับคนสุดท้ายดูแล้วอาจจะต้องเจอกับสถานการณ์ที่กดดันมากเป็นพิเศษ ก็คงหนีไม่พ้นมาริซิโอ โปเชติโนเพราะเขาเข้ามาคุมบังเหียนของเชลซีในช่วงซัมเมอร์พร้อมกับความหวังที่สูงลิ่วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่เป็นดังที่คาดหวังไว้ แม้ว่าพอชจะนำสิงห์บลูเชลซีทะลุเข้ารอบตัดเชือกในศึกคาราบาวคัพก็ตาม แต่ในผลงานในลีกก็ต้องบอกเลยว่าย่ำแย่สิ้นดีเมื่อเทียบกับเม็ดเงินที่สโมสรลงทุนให้ไป และเชลซีตอนนี้รั้งอยู่อันดับที่ 10 มี 22 คะแนนห่างจากอาร์เซนอลอาริร่วมกรุงลอนดอนถึง 17 คะแนนทำให้แฟนบอลของสโมสรรู้สึกเหมือนทีมจะก้าวหน้าก้าวหนึ่งและก็ถอยหลัง 2 ก้าว จะว่าไปแล้วที่ผลงานของทีมไม่ค่อยดีอาจจะมาจากจำนวนผู้เล่นที่บาดเจ็บเป็นหางว่าวแต่ถ้าหากพิจารณาจากขุมกำลังของทีมแล้วพวกเขาก็ควรจะทำผลงานได้ดีกว่านี้ซึ่งแน่นอนว่าคนที่จะต้องรับผิดชอบก็คือโปเชติโน สุดท้ายแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ